ร้องไอ้เปรตนี่อยู่นี่หรอก เหยียดแม่มครูประจำจันว่าโยมมันหมุนช่างรันเจียกัน เมื่อเราเรียนนาโต้ของเปรียบเราว่าเมียครูโยงเราอย่าอุบาทเหล่าละ เธอชื่ออะไรเหรอยอดทองครับ บอกนามสกุลมาด้วยสิ อย่าบอกชื่อมาล่อนๆ ชื่ออะไรยอดทองนามสกุลชำนาญเทงครับ <laughs> นามคุณชำนาญเทง คนโน้น แก้วกุกคุยครับ คนหลังสุดโถควันหัวทองครับ เห็นขนาดนามคุณมาเบียนกูเลยมึงแหละ กบมาเลยแล้ว ต่อไป ครูจะถามเธอเป็นภาษาอังกฤษนะ ครูจะถามเป็นภาษาไทยและให้เธอแปลเป็นอังกฤษ พอที่จะได้ไหมได้ครับอังกฤษเล็กน้อยผมผมเรียนชั้นประถมมาแล้วครับ คนเดิน ครับ เฮ้เอออ่ะ พวกกับเมียก็เลยเขาไม่รู้ออกเจอกัน ต่อไปนี้ครูจะถามเธอว่า ถ้ากล่องอะนะกล่องใส่ของภาษาอังกฤษว่ายังไง box ครับ กล่อง box ว่าจนครูสั่งให้หยุด box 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 หยุดอันนี้หยุดก่อนแล้ว ถ้าชามภาษาอังกฤษว่ายังไง bowl ครับ ว่าพร้อมกันจนครูสั่งให้หยุด box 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 bowl box box bowl box box bowl box bowl พอ อันมือออกข้างออกเลยวันเดียวกัน ถ้าเส้นผมภาษาอังกฤษว่ายังไงนายโถ hair ครับ ว่าพร้อมกันทั้งสามคน box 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 bowl bowl box box bowl hair box box bowl hair กูไปเลยนักเรียนนี่ครอบกู เป็นม้าเลยหยัดหมายมันทำ เป็นม้าเลย กูว่าปลูมาตาหลอกับกู อันนี้กูแล่เราผมปัญญาครูนี่กว่าป้า เรียนแล้วแล้วกูเรียนนี้ มึงเรียนเนี่ยแกเออ งงเฮ้ยเรา หยัดแม่มเลยออก กูไม่ใจตันได้ครึ่งเติมหยัดแม่กูเต้งครูตุ้มนุ่มกันแล้ว ว่าว่านี่ นี่คือการที่ครูสอบเชาของนักเรียนนะฮะ เอ่อทีนี้การกินอาหารพวกเธอจะต้องกินให้ถูกหลักอนามัย อะไรก็ครู การกินอาหารต้องกินให้ถูกหลัก โอ้ยได้แกอาหารที่ถูกหลัก หลอกเล่นบนหัวนะ ก็ว่ากินให้ถูกหลักนะนะไม่ ไม่นี่กูกินปนนั่นนะไม่เวลากูลักปนโรงเรียนแบบนี้ กินแล้วเปลือกอาหารทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง ที่หลุมขยะประนุ ประนุคือ ใช่ ทีนี้ ครูจะถามปัญหาเพื่อสอบเชาเธอครับ ครูถามว่าถนนสายหนึ่งนะ จากตรัง ผ่านทุ่งสง ผ่านร่อนพิบูล นะ แล้วส่งมาอยากทราบว่าถนนสายนี้ไปไหนไปนครครับไปนครครับไปนครครับปิดหมด แล้วถนนสายนี้ไปไหนครับ ไม่ไปไหนวางอยู่ที่เดิม กูแต่งในตาโร่งจริงกูเลย จอยก็ว่าวางอยู่ที่เดิมมัน กันด้นไปเสร็จแล้วลงกันตายโอ่ง เราก็น่าด้นไม่ไปไหนอย่าผมอย่างลงเบอร์ตามลาวเลย ลงเบอร์ตามลาวพรือวันก่อนไปทุราช ไปกำเร็วไปเล่นนั่งบ่ไปตึงลงเลย ถ้ามาน้องน้องไหม ตาตองออกนั้นไปจากน้อย โอ้ยพี่ว่าจังไดคอยเบาบ่คอยควังบ่หูเฮืองว่า ลงเบอร์ตามลาวแม่นแล้ว ไปหาที่อื่นเด้อวะแล้วมึงว่าเปลือกว่าเย็ดแม่มึงดู จอยหูเกลียด เดี๋ยวหน้าเบลอตัวตัวนักเรียนเปรตนี่กูเลย นี่กันเบลอวันนี้จะพร้อมท่านลูกกูกูทำแตงถุงไม่ได้ ยังไม่โลเปลือว่าโลเปลือโอ้คนเราพูดแก้วมึงเชื่อกูนะ ทำไมนี่การแพทย์เจริญถ้าสมมติว่าใช่ไหมสมมติว่า เมียทองมันนี่เราพาเอ็กซเรย์แหละถ้าลูกพิการทำแทงถุงอันวันก่อนเมียกูทองหกเดือนกูพาไปตึงเอ็กซเรย์แหละกูตั้งใจว่าถ้าพิการกูทำแทงถุง พอไปตึงหม้อว่าเพื่อหม้อว่ายังแก้นทรายอยู่ข้างเดียว แล้วมึงทำแทงไหมทำเลยเด็กพิการพิการเพื่อแล้วไม่พิการเพื่อยังแก้นทรายข้างเดียว แล้วพอมึงก็ยังแก้นทรายตรงข้าง โอ้ยแม่มันลาวกูเดือน เลยไร โอ้ คนเราอย่างแค่ใจข้างเดียวเพข้างนู้นข้างขวาดอก แต่ดูแลหนังโบอยู่แต่ตัวตัว ไอ้ <laughs> ก็ต่อไป ถนนจากนครไป พัทลุง กับนครไปสุราษฎร์ไปไหนไกลกว่าจากนครไป สุราษฎร์ครับจากนครไปพัทลุงครับจากนครไปสุราษฎร์ครับ เธอรู้ได้ยังไงเอาอะไรไปวัดตลับเม็ดครับ เทปวัดครับเอาอะไรไปวัดนายโถปิ่นโตครับถูกนายโถถูก ไอ้ร้อยก็ป้าจันนั่นนี่ไปวัด กันป้ารับเม็ดไปวัดแล้วพระจันร้อยอย่าง ก็ตายแล้วกูไม่ตั้นก็จะเกม บากลัน โอ้ยไรกู ก็ต่อไป กับ <laughs> โอ้ เฮ้ยตายโอ่งเลยบ้านหลวงนี่กัน